ธนาคารในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะ เขามียอดติดลบทางบัญชีติดต่อกันแบบ 14 ไตรมาสรวดค่ะ ซึ่งถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฟองสบู่อสังหา เพราะว่าธนาคารพาณิชย์พวกนี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นผู้ให้กู้อสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ แล้วจะบอกเลยว่าฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์รอบนี้ ใหญ่กว่าตอน Subprime Crisis เมื่อปี 2008 นะคะ เพราะว่า Subprime Crisis เนี่ยมันยังเป็นแค่ฟองสบู่อสังหาระดับที่อยู่อาศัยค่ะ แต่รอบนี้คือฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ด้วยแบบตึกอาคารใหญ่ ๆ อะไรแบบนี้นะคะ จนกระทั่งมีคนเรียกฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์รอบนี้ว่า Hyper Bubble ทรายก็เลยช่วยแปลให้ฟังดูเหมือนเก๋ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เป็น ฟองสบู่อสังหาสุดขั้ว ไปดูข้อมูลกันค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์สุดขั้วกันนะคะ อยากจะให้ดูตัวเลขนี้ก่อนค่ะ ก็คือข้อมูลจาก FDIC นะคะ อันนี้คือ unrealized loss ในกราฟนี้นับไปนะคะ มันคือการขาดทุนทางบัญชีของธนาคาร และที่เห็นแท่งทิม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 ลงมาเนี่ย มันนับได้ 14 แท่ง เท่ากับการขาดทุนทางบัญชีของธนาคารสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศรวมๆกันนะคะ ติดลบมา 14 ไตรมาสรวดค่ะ แล้วก็ไตรมาสแรกของปี 2025 นะคะ ติดลบทางบัญชีไปทั้งหมด 414,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไตรมาส 2 2025 ค่ะ ติดลบลดลงมานิดนึงค่ะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 397,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ยังไงก็ยังเป็นตัวเลขติดลบที่เยอะมากอยู่ดี